ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับสายกลางชาแนล สายทางแห่งธรรมะ ที่สอดแทรกหลักคำสอนทางพุทธศาสนา โดยวันนี้กระผมจะมาขอเล่าถึง ธรรมะจากธรรม ธรรมะเมตตาพระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร โดยท่านได้เขียนจดหมายออกมาเตือนสาธุชนทั้งหลายว่า ทุกวันนี้คนตายกันมาก โรคก็ระบาดเยอะ ขอให้ท่านทั้งหลายจงอย่าประมาท จงประพฤติปฏิบัติตัวให้ได้ตามนี้ แล้วท่านทั้งหลายจะรอดพ้นจากภัยพิบัตินี้ได้ ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเรา ได้เผยแพร่เรื่องราวธรรมะ เพื่อเป็นธรรมทานสืบต่อไปด้วยนะครับ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 8 สิงหาคม พ.ศ. 2564 พระมหาทองสุข สุขธรรมโม ลูกศิษย์พระครูบาบุญชุ่ม ผู้ดูแลสถานปฏิบัติธรรมดอยเวียงแก้ว อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ได้นำจดหมายของพระครูบาบุญชุ่ม ที่ได้ไปปฏิบัติเจริญธรรมกรรมฐานวาจา บำเพ็ญเพียรในถ้ำเป็นเวลานานกว่า 2 ปี ในประเทศเมียนมา เขียนส่งออกจากถ้ำเป็นภาษาไทยใหญ่ มาแปลเป็นภาษาไทยว่า ปีธรรม 2565 พรรษา ก็คือพ.ศ. 2564 เดือน 9 แรม 15 ค่ำ ที่ถ้ำหลวงเมืองแก๊ส พระครูบาบุญชุ่ม อธิษฐานจิตจากถ้ำให้ทุกคนพ้นภัย เตือนไม่ให้ประมาท มีสติ คิดดี ทำดี มีศีล สมาธิ ขอทำเมตตา พระครูบาพ่อบุญชุ่ม ญาณสังวโร ขอเมตตาถึงพุทธศาสนิกชน ลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลาย ทุกเมืองทุกบ้าน ให้รับทราบโดยทั่วกัน เราพระครูบาพ่อบุญชุ่ม มีความสุขกายสบายใจ ใจฉันปกติดี ได้ปฏิบัติธรรม เจริญกรรมฐานวาจา ก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ เบากายเบาใจ ไม่มีความกังวลทุกข์เข็ญใจอะไรเลย ปฏิบัติศาสนกิจ มีสติ ธรรมะปฏิบัติ ตามมหาสติปัฏฐานสี่นั้นแล เอาวิปัสสนาญาณพิจารณาดูในรูปนาม สังขารธรรม ก็เกิดดับหายไปทั้งวันทั้งคืน เห็นเกิดดับอยู่ทุกขณะ น่าสะพรึงกลัว เบื่อหน่ายในรูปนามทั้งหลายนี้ ได้เห็นถึงคณิกะมรณะ เห็นคณิกะนิพพาน ได้เป็นที่พึ่งอาศัยของตน เห็นสภาวะธรรมเกิดดับ อนิจจังเกิดดับ ทุกขังเกิดดับ อนัตตาเกิดดับ อันว่าสังขารธรรมทั้งหลายนี้ ไม่แท้แน่นอน เป็นทุกข์ทั้งนั้น เป็นสภาวะธรรมเท่านั้น ไม่เป็นดังที่เราปรารถนา เป็นอันเปล่าประโยชน์ไร้คุณค่า เกิดมาแล้วคอยรอวันตาย อย่าอยู่โดยเปล่าประโยชน์ กินโดยเปล่าประโยชน์ และตายโดยเปล่าประโยชน์ เป็นโมฆะ โดยคิดว่าเราฉลาด มีทรัพย์สมบัติมาก แต่ทรัพย์สมบัติอันน้อยนิดก็ไม่สามารถนำติดตามตัวเราไปได้ เมื่อตายไปแล้วจำต้องละทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง คนมีสติสังเวชธรรม ควรกลัวภัยทุกสังสารวัฏ เรื่องเกิดเฒ่า แก่เจ็บเป็นตายในโลก ก็เป็นทุกข์เท่านั้น คนมีสติสังเวชธรรม ควรกลัวภัยทุกข์ในสังสารวัฏ อันว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ได้เกิดมาในโลกนี้ มีเรื่องทุกข์นี้เหมือนกันทั้งนั้น อย่าอยู่ด้วยความประมาท หลงลืมตัว อย่าให้วันเวลาผ่านไปโดยไร้คุณค่า ให้พากันขวนขวาย ภาคเพียรอุตสาหะ สร้างบารมี เรื่องดีมีกุศล ทาน ศีล ภาวนา สมถวิปัสสนา แสวงหาสัจธรรม หาทางสงบร่มเย็น นิพพานธาตุด้วยเถิด เราพระครูบาพ่อบุญชุ่ม ขออธิษฐานเอาธาตุใจเมตตานี้ ส่งไปชำระจิตใจของสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ อันประสบเรื่องความทุกข์ กาละลงเมือง หมายถึงโรคระบาด ได้ตายกันเป็นจำนวนมาก ขอให้ทุกคนหายไปในโรคนี้ในเร็ววัน ขอเมตตาพรนี้เป็นมงคลกับทุกคน ให้สงบร่มเย็นในขณะยืน เดิน นั่ง นอน มีความสุขกายสบายใจ เจริญรุ่งเรืองในทางโลก และทางธรรม ให้ได้สงบร่มเย็นในเมืองมนุษย์ สวรรค์ ตราบถึงนิพพาน ขอให้สมดังคำอธิษฐาน ตามที่ปรารถนาไว้ด้วยเถิด นิพพานะ ปัจจโยโหตุ สาธุ สาธุ ขณะที่พลเอกสุทัศน์ จารุมณี ประธานมูลนิธิดอยเวียงแก้ว พระครูบาพ่อบุญชุ่ม ญาณสังวโร ได้เปิดเผยว่า ผู้ที่ได้อ่านจดหมายจากถ้ำบ้าง ไม่ต้องมาก หรือบ่อย จะรู้ได้ว่า ครูบาพ่อบุญชุ่ม ปรารภถึงพระธรรมใดบ้าง ซึ่งพอจะสรุปได้ว่า ไม่มีจดหมายฉบับใด ไม่กล่าวถึงความไม่ประมาท ไม่มีจดหมายฉบับใด กล่าวถึงความไม่ประมาทเพียงครั้งเดียว ส่วนที่เหลือคือการขยายหัวข้อธรรมที่เกี่ยวเนื่อง ด้วยการเตือนให้คิดดี พูดดี ทำดี มีศีล สมาธิ ปัญญา อบรมเจริญสมาธิปัญญา ความกตัญญู ความรักชาติ คารวะธรรม เป็นต้น เล่าเรื่องสภาวะจิตธรรมชาติและสภาพแวดล้อมที่ท่านอยู่เป็นการบอกทางอ้อมให้ผู้อ่านตระหนักได้เองว่าธรรมะมีอยู่ทุกแห่งท่านกำลังเป็นผู้ที่ศึกษาด้วยตัวเอง ในสถานที่ที่ท่านสะดวกตามจริยวัตรอรัญวาสีคือภิกษุผู้อาศัยป่าเป็นที่พำนัก ธรรมะมิได้อยู่ในถ้ำในวัดหรือสถานที่ปฏิบัติธรรม แต่อยู่ทุกแห่งปรากฏกับทุกคนจดหมายจากถ้ำจึงเป็นธรรมะเมตตาจากครูบาบุญชุ่มให้ผู้อ่านไม่ประมาทศึกษาพระธรรมเข้าใจธรรมชาติไม่ทำลายระบบนิเวศสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นสิ่งเกื้อกูลพระพุทธศาสนาตั้งแต่การประสูติจนถึงเสด็จปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ล้วนเกิดขึ้นใต้ต้นไม้ ไม่เคยมีจดหมายฉบับใดแม้คำพูดใด ในสิ่งที่งมงาย หรือส่งเสริมอบายมุขแม้แต่ที่ลงในโซเชียลว่ายันพระครูบาบุญชุ่มจะช่วยขับไล่โรคภัยไข้เจ็บ โดยเฉพาะโควิด -19 และให้ส่งต่อกันไป เพื่อจะได้ปกป้องก็เป็นข่าวเท็จเพราะพระครูบาบุญชุ่มสอนให้ไม่ประมาทคิดดีพูดดีทำดีมีศีลธรรมไม่เชื่อในสิ่งที่งมงาย